เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนะครับภายในคลังเก็บวัตถุพยานที่จังหวัดยะลาล่าสุดทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ลงพื้นที่ครับไปพูดคุยกับชาวบ้านเพื่อลดความกังวลถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พร้อมกับเจ้าหน้าที่เข้าไปพูดคุยและทำความเข้าใจกับชาวบ้านนะครับที่หมู่ 6 ตำบลบุดีอำเภอเมืองยะลาครับซึ่งอยู่ใกล้กับคลังเก็บวัตถุพยานที่เกิดระเบิดเมื่อวานนี้ เพื่อคลายความกังวลให้กับชาวบ้าน เบื้องต้นทางหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดอยู่ระหว่างตรวจสอบความปลอดภัยของพื้นที่นะครับว่ายังมีวัตถุพยานใดตกค้างอยู่หรือไม่แล้วก็มีของกลางในคดีใดได้รับความเสียหายไปบ้าง
ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ทุกคนที่อยู่ในบริเวณรอบๆตรงนี้มีความเข้าใจดี เพราะว่าเนื่องจากสถานที่แห่งนี้ก็เป็นที่ฝึกนะครับที่ทำการฝึกของตำรวจอยู่แล้ว ซึ่งจะมีการฝึกมีการฝึกซ้อมอยู่บ่อยครั้งนะครับ ซึ่งก่อนจากการฝึกอะไรต่างๆ ก็จะมีการแจ้งให้ทางพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆเนี่ยได้รับทราบนะครับ แต่เมื่อวานพอมีเหตุการณ์ขึ้นมาปั๊บเนี่ยในหน่วยตำรวจที่อยู่ภายในตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ได้ออกมาแจ้งให้พี่น้องประชาชนรับทราบว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
วันนี้การสำรวจพบว่าเจ้าหน้าที่ยังคงปิดกั้นสถานที่เกิดเหตุนะครับซึ่งอยู่ในศูนย์ฝึกอบรมทางยุทธวิธีศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าครับไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปเพราะยังเป็นพื้นที่เสี่ยงที่มีวัตถุระเบิดที่ยังต้องรอการทำลายนะครับแต่ในส่วนเส้นทางเข้าออกสามารถใช้งานได้ตามปกติครับ